เราอยู่ในแบบเรียนหน้าที่ เจ็ดสิบ ครับ มีแบบฝึกหัดท้ายหน้านี้นะครับ ให้ทำการเขียนอยู่ในรูปของทศนิยม โดยมีโจทย์ เก้า ข้อนะครับ ให้เศษส่วนมาทั้ง เก้า ข้อเลย มาทำการเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมครับ ในลักษณะของถ้าเขาให้เศษส่วนมาแล้วทำการเขียนในรูปของทศนิยม เราเรียนรู้ในเรื่องของทศนิยมก็คือทศนิยมแต่ละหลัก เราเรียกว่าหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพันใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะพยายามแปลงในส่วนของตัวส่วนนะครับ ให้กลายเป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย หรือส่วนพันก่อน ตามตัวอย่างที่อยู่ข้างบนนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อเศษส่วนมานะครับ พยายามทำยังไงก็ได้ให้มันกลายเป็นหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หรือหลักส่วนพันโดยการนำไปหารหรือนำไปคูณนะครับ ทีนี้การหารหรือการคูณจะต้องใช้ตัวเลขเดียวกันคูณทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ทั้งเศษและส่วนทำให้มันกลายมาเป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย หรือส่วนพันนะครับ ณ ตรงนี้สนใจแค่ทศนิยมสามหลักก่อนนะครับ ก็จะต้องทำให้กลายเป็นหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพันนะ อย่างตรงนี้เขาทำให้กลายเป็นส่วนสองก่อน เพื่อเอาไปคูณห้า แล้วก็กลายเป็นส่วนสิบนะครับ เราจะทดลองทำดูครับ ในส่วนของข้อที่หนึ่งครับ เศษสามส่วนสองครับ เอามาทดข้างบนก่อนดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งเศษสามส่วนสองนะ เราจะทำยังไงให้กลายเป็นทศนิยมได้ ต้องทำให้ในส่วนของตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนนะครับ กลายเป็นสิบ ร้อย หรือพัน เห็นสองไหมครับ อะไรคูณได้สิบครับ คูณห้าเนาะ ฉะนั้นเราจะเอาไปคูณห้าทั้งเศษและส่วนนะครับ เราจะไปคูณห้าทั้งเศษและส่วนเลยครับ ใช้ขีดยาวนะ ก็จะได้สามคูณห้าได้เท่ากับสิบห้าครับ และสองคูณห้าได้เท่ากับสิบ เมื่อส่วนเป็นสิบแล้ว ทศนิยมมีหลักส่วนสิบนะครับ หลักส่วนสิบก็คืออะไรนะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สิบห้าที่มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือ หนึ่งจุดห้า นึกออกไหมครับ สิบ นะครับ ก็คือนี่ครับ หลักส่วนสิบ หมายถึงทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับ สิบห้าที่กลายเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หรือนะครับ วิธีคิดอย่างนี้ก็ได้ครับ เขียน สิบห้า มาก่อนครับ ส่วนสิบคืออะไรครับ ส่วนสิบ มีศูนย์อยู่หนึ่งตัว สิบ มีคือมีศูนย์อยู่หนึ่งตัว ฉะนั้นเราจะทำการย้ายทศนิยมจาก สิบห้า ซึ่งมี สิบห้า มันมีความหมายว่า สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ เราจะย้ายทศนิยมขึ้นไปข้างหน้าตามจำนวนศูนย์ของหลักส่วนครับ มีศูนย์กี่ตัว มีศูนย์อยู่หนึ่งตัวย้ายไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ เมื่อย้ายมาหนึ่งตำแหน่งแล้วจากข้างหลังมาก็กลายเป็น หนึ่งจุดห้า ครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ในข้อที่หนึ่งเศษสามส่วนสอง คำตอบที่เราได้ก็คือ หนึ่งจุดห้า ครับ คิดอย่างนี้เองครับ เนาะทีนี้มาดูข้อที่สองครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ เอามาทด เอามาทดตรงนี้นะ ขอลบนะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ครับ ทำยังไงให้ ตัวส่วนกลายเป็นสิบร้อยหรือพัน ไม่มีตัวคูณ ไม่มีตัวหารที่ทำให้กลายเป็นสิบได้นะครับ อาจจะพิจารณาไปที่ร้อยหรือพันนะครับ เราจะทำให้ตัวส่วนกลายเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ทำได้ด้วยการเอาไปคูณด้วยยี่สิบห้าครับ คูณด้วยยี่สิบห้านะ สี่คูณยี่สิบห้าจะได้หนึ่งร้อยครับ ดังนั้นข้างบนต้องคูณด้วยยี่สิบห้าเหมือนกันครับ ก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าส่วนร้อยครับ ยี่สิบห้าส่วนร้อยหลักส่วนร้อยก็คืออะไรครับ หลักส่วนสิบหลักส่วนร้อยคือเป็นหลักที่สองหลังจุดทศนิยมนะเป็นหลักส่วนร้อยแสดงว่าหมายถึงมีทศนิยมสองตำแหน่ง ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า หรือใครจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ยี่สิบห้า มีกี่ศูนย์ครับ มีอยู่สองศูนย์นะครับหนึ่งร้อยมีอยู่สองศูนย์นับมาหนึ่ง นับมาสองครับจะกลายเป็น ศูนย์จุด สองห้า ครับ ฉะนั้นในส่วนของข้อที่สองก็ตอบ ศูนย์จุดสองห้า ครับ มาดูข้อที่สาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสองร้อยขอใช้พื้นที่นะครับขยับมาเหมือนเดิม ข้อที่สาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนด้วยสองร้อยนะครับเราจะทำให้ตัวส่วนนะครับกลายเป็นสิบร้อยหรือพันทำยังไงก็ได้นะครับลองดูว่าอันไหนง่ายนะครับแล้วก็ ตัวไหนที่มีความเป็นไปได้ คูณได้ง่ายๆเลยคือเราเอาไปคูณ ห้านะจะกลายเป็นพันแล้วครับ ฉะนั้นตรงนี้เอามาคูณห้าแล้วกันนะ คูณห้านะครับพิจารณาตัวส่วนนะครับตัวข้างล่างก่อน ได้ หนึ่งพัน ครับ ดังนั้นต้องคูณด้วยตัวเดียวกันนะครับที่ข้างบนด้วยครับ ได้เท่าไหร่ครับแปดร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ดังนั้น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับลองดูนะมีศูนย์กี่ตัวครับศูนย์อยู่สามตัวงั้นนับมาสามครับ หนึ่งตอนแรกจุดทศนิยมมันอยู่ตรงนี้นะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดศูนย์นั่นเองครับจุดทศนิยมมันอยู่ตรงนี้นับมาหนึ่ง นับมาสองและนับมาสามครับฉะนั้นจุดจะอยู่ที่ตรง ศูนย์จุด แปดเจ็ดห้า ครับเพราะนับไปสามครั้งนะครับ หนึ่ง สองและสามตามจำนวนของศูนย์ครับ โอเคฉะนั้นเราตอบเลยครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า ครับ ข้อที่สี่ครับ เศษเก้าสิบเอ็ดส่วนห้าร้อยนะครับทำยังไงให้กลายเป็น หลักส่วนสิบหลักส่วนร้อยหรือหลักส่วนพันครับตัวส่วนนะครับเป็นสิบร้อยหรือพัน เห็นห้าคูณสองมันจะได้สิบใช่ไหมครับฉะนั้นห้าร้อยคูณสองครับเอาไปคูณสองเลยนะ มันจะได้พันครับ หาอะไรมาได้ทำให้มันง่ายๆครับ ฉะนั้นเอาสองไปคูณฉะนั้นเอาต้องเอาสองไปคูณข้างบนด้วยนะครับ เก้าสิบเอ็ดเมื่อถูกคูณสองแล้วได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับเอามาตั้งก่อนครับ ทศนิยมจุดจะอยู่ตรงนี้นะ นับไปสามสิครับ หนึ่ง สอง สามใครยังไม่เข้าใจมั่งทำไมต้องนับไปสามนี่ครับมีศูนย์อยู่สามตัว นับไปสามจุดจะมาอยู่ตรงนี้ครับ ได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง ครับ ฉะนั้นคำตอบของข้อที่สี่คือ ศูนย์จุด หนึ่งแปด สอง มาที่ข้อที่ห้ากันต่อครับ ข้อที่ห้าโจทย์คือเศษห้าสิบหกส่วนยี่สิบห้า เศษห้าสิบหกนะครับ ส่วนด้วยยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้า คูณสี่ครับแล้วจะได้หนึ่งร้อย ดังนั้น เอาไปคูณสี่ข้างบนด้วยครับ ห้าสิบหกคูณสี่ได้เท่ากับสองร้อยยี่สิบสี่ ถูกต้องไหมสี่คูณหกเนี่ยยี่สิบสี่ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบนะฮะทดอีกสองเป็นสองร้อยยี่สิบสี่นะ สองร้อยยี่สิบสี่ ทำให้กลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่งสิครับ สองร้อยยี่สิบสี่มันจะมีจุดตรงนี้ครับหรือ สองร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์ นะครับ มีทศนิยมสองตำแหน่ง ก็คือย้ายไปข้างหน้าครับสองตีสองทีนะครับหนึ่ง สองมาจากศูนย์ สองตัวตรงนี้นะ ก็จะกลายเป็น สองจุด สองสี่ ครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ สองจุดสองสี่ ครับ มาดูข้อที่หกครับเศษเจ็ดส่วนแปด ข้อที่หกนะครับเศษเจ็ดส่วนแปดนะเศษเจ็ดส่วนแปดครับ เราจะพิจารณาที่นี้นะครับตัวส่วนว่าทำยังไงให้กลายเป็นสิบ ร้อยหรือพันเลือกเอาสักตัวหนึ่งครับ จะคูณจะหารจะทำอะไรก็ได้มาทำให้แปดนี่กลายเป็นสิบร้อยหรือพันทำยังไงครับ เราเอาไปคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ จะได้ หนึ่งพัน ครับ ฉะนั้นตัวเจ็ดข้างบนเป็นยังไงครับก็ต้องคูณด้วยเลขตัวเดียวกัน ถูกต้องไหม เมื่อเจ็ดคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะได้แปดร้อยเจ็ดสิบห้าครับ เลื่อนมา หนึ่ง สอง และ สาม จุดทศนิยมจะมาอยู่ตรงนี้ครับ เป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า สังเกตว่าเราทำให้มันเป็นหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพัน เพื่อจะเลื่อนจุดให้มันง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเรามองไปที่เศษเจ็ดส่วนแปดเนี่ย เราไม่รู้จะเลื่อนจุดยังไงนะครับ เราจะบอกว่าเอาเจ็ดตั้งแล้วเลื่อนจุดมาข้างหน้าเป็น ศูนย์จุดเจ็ด มันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันจริงๆแล้วมันเป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า งั้นตอบครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า เหมือนกันกับข้างบนเลยอะ เหมือนกันกับข้อนี้เลยครับ เหมือนกันเลย น่าจะถูกเนาะ เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นะ โอเคครับ มาที่ข้อที่เจ็ดดีกว่าครับ หกสิบสาม นะครับ เศษ หกสิบสาม ส่วนสี่สิบ ครับ เศษ หกสิบสาม ส่วนสี่สิบ ทำ สี่สิบ ให้กลายเป็น สิบ ร้อย หรือพันนะ ทำยังไงดีครับ คูณให้กลายเป็นพันนะ คูณด้วย ยี่สิบห้า ก็กลายเป็นพันนะครับ คูณด้วย สี่สิบ นะครับ เมื่อคูณด้วย ยี่สิบห้า แล้วจะกลายเป็น หนึ่งพัน ครับ ดังนั้นข้างบนเราคูณด้วย ยี่สิบห้า ด้วย หกสิบสาม เมื่อคูณกับ ยี่สิบห้า ได้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ทศนิยม สาม ตำแหน่งครับ ก็คือนี้ครับ มีทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง สาม ตำแหน่ง เห็นไหม หรือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เลื่อนจุดทศนิยมไป สาม ครั้ง หนึ่ง สอง และ สาม ก็ได้ หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า คำตอบเดียวกันครับ จะใช้วิธีการไหนคิดก็ได้ครับ ดังนั้นเศษ หกสิบสาม ส่วน สี่สิบ แปลงเป็นทศนิยมได้ หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า ครับ มาที่ข้อที่ แปด นะครับ ข้อที่ แปด โจทย์ว่าไงอ่ะ เศษ สิบสอง ส่วน หกสิบ ทำยังไงก็ได้ให้มันกลายเป็นเศษ ตัวส่วนครับ ตัวส่วนกลายเป็น สิบ ร้อย หรือพัน ทำไงก็ได้นะครับ แต่ต้องไปทำเหมือนกันกับข้างบนนะครับ เราในข้อนี้ให้ง่ายเราจะเอา หก ไปหาร เพราะ หก ไปหารแล้วจะกลายเป็น สิบ เลยเห็นไหม และ หก ก็หาร สิบสอง ลงตัวด้วย ฉะนั้นเอา หก ไปหารนะครับ หารด้วย หก ครับ มันจะกลายเป็น สิบ หารข้างบนด้วยสิครับ หารด้วยตัวเดียวกัน หารด้วย หก สิบสอง หาร หก ได้ครับ ได้ สอง ครับ อ่า ได้เศษ สอง ส่วน สิบ ก็คือ จุดสอง นะฮะ ศูนย์จุดสอง หรือ สอง ที่เรานับนะฮะ หรือว่าเลื่อนจุดไปไว้ข้างหน้า หนึ่ง ครั้งครับ ครั้นข้อนี้ได้ ศูนย์จุดสอง ครับ ข้อนี้เราจะได้ ศูนย์จุดสอง นะครับสำหรับข้อที่ แปด ครับ สังเกตคราวนี้เป็นการหารนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องคูณเพียงแต่ว่าคูณมันง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าหารนี่ต้องหารให้ลงตัวนะครับ ต้องหารให้ลงตัว ฉะนั้นมันจะหาตัวหารยากกว่า มาดูข้อที่ แปด ครับ ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้นะครับ ในหน้านี้ครับ โจทย์คืออะไรครับ โจทย์คือเศษ สี่สิบห้า ส่วน สิบสอง นะครับ เศษ สี่สิบห้า ส่วน สิบสอง ครับ ทำยังไงถึงจะให้กลายเป็นส่วน สิบ ส่วนร้อย หรือส่วนพัน ทำยังไงครับ เราทำยังไงก็ได้นะครับ ขั้นตอนอาจจะไม่ใช่ทำครั้งเดียวให้มันกลายเป็นอย่างนั้นได้ทันทีนะครับ ฉะนั้นเราลองดูครับ เราจะทดลองหารด้วย สาม ก่อนนะครับ หารด้วย สาม ครับ ได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง หาร สาม ได้ สี่ ครับ สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง สิบสอง หาร สาม ได้ สี่ นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะเอา สาม ไปหาร สี่สิบห้า ด้วยครับ ได้ สิบห้า นะครับ สาม หนึ่ง สาม นะครับ งั้นเศษ แล้วก็ สาม ห้า สิบห้า ได้ สิบห้า ส่วน สี่ ยังไม่ใช่ส่วน สิบ ส่วนร้อย และส่วนพันนะครับ กลายเป็นส่วน สี่ ทำไมอย่างนี้ครับ เพราะว่าเราจะเอาไปคูณด้วย ยี่สิบห้า อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ คูณด้วย ยี่สิบห้า ครับ มันก็จะกลายเป็นส่วนร้อยนะครับ ข้างบนก็ต้องคูณด้วย ยี่สิบห้า ด้วย สังเกตสเต็ปเยอะขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ายังไม่ใช่ก็ทำซ้ำนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าการหารก็ต้องหารด้วยคู่ตัวเลขคู่เดียวกันนะครับ อ่า เราจะต้องขีดให้มันยาวอย่างนี้นะ สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า ทศนิยม สอง ตำแหน่งครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ทศนิยม สอง ตำแหน่งคืออย่างนี้ หรือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มาก่อนนะครับ แล้วเลื่อนจุดมาครับ นับ หนึ่ง นับ สอง การนับเท่ากับจำนวนนี้นะครับ ก็ได้ สามจุดเจ็ดห้า ครับ คำตอบข้อนี้ได้ สามจุดเจ็ดห้า ครับ หน้า เจ็ดสิบ ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ